ความดันต่ำวิธีดูแลตัวเองเบื้องต้น อาการที่ต้องระวังด้วยนะครับ ความดันต่ำนั้นเป็นภาวะความดันโลหิตในหลอดเลือดแดงต่ำกว่าปกติ มักทำให้มีอาการป่วย เช่น เวียนศีรษะ มองเห็นไม่ชัด คลื่นไส้ สับสน ใจสั่น ผิวซีด ผิวหนังเย็นหรือชื้นผิดปกติ เสียการทรงตัว ร่างกายอ่อนแอ ชีพจรเต้นเร็ว เป็นลม หรืออาจจะเกิดอาการช็อกได้ หากภาวะความดันต่ำนั้นมีความรุนแรงมาก ซึ่งอาการจากภาวะความดันต่ำนี้อาจจะรบกวนการใช้ชีวิตประจำวัน หรือก่อให้เกิดอันตรายต่อสุขภาพร่างกายและชีวิตของผู้ป่วยได้ ดังนั้น ผู้ป่วยควรสังเกตอาการต่างๆที่เกิดขึ้นกับตนเอง เพื่อตรวจรักษาได้ทันท่วงที และหาวิธีดูแลตัวเองได้อย่างเหมาะสม ความดันต่ำนั้นเป็นยังไงกันบ้าง การวัดค่าความดันโลหิตในหลอดเลือดแดงนั้น มีค่าความดันโลหิตตัวบน เป็นแรงดันในขณะที่หัวใจกำลังบีบตัวหรือสูบฉีดเลือดไปหล่อเลี้ยงร่างกาย และค่าความดันโลหิตตัวล่าง เป็นค่าแรงดันในขณะที่หัวใจนั้นกำลังคลายตัว โดยระดับความดันโลหิตปกติจะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบ ต่อ แปดสิบ มิลลิเมตรประหลอด ส่วนภาวะความดันโลหิตต่ำนั้น แพทย์จะวินิจฉัยว่าผู้ป่วยมีภาวะนี้ก็ต่อเมื่อมีค่าความดันโลหิตต่ำกว่า เก้าสิบ ต่อ หกสิบ มิลลิเมตรประหลอด ร่วมกับมีอาการป่วยแสดงออกมา สำหรับผู้ที่มีความดันต่ำกว่า เก้าสิบทับหกสิบ มิลลิเมตรประหลอดนั้น แต่ไม่พบอาการผิดปกติอย่างใดๆในทางการแพทย์ ยังจัดว่าสุขภาพเป็นปกติดี ไม่จำเป็นต้องเข้าการรับการรักษา ทีนี้มีคำถามว่าความดันต่ำนั้นเกิดจากอะไร ระดับความดันโลหิตจะแตกต่างกันไปตามอิริยาบถของร่างกาย จังหวะการหายใจ สภาพร่างกาย ระดับความเครียด อาหารหรือเครื่องดื่มที่บริโภค และช่วงเวลาในแต่ละวัน ซึ่งโดยปกตินั้น ความดันโลหิตมักจะลดต่ำลงในเวลากลางคืนและเพิ่มขึ้นเมื่อตื่นนอน ส่วนสาเหตุอื่นๆที่อาจทำให้ค่าความดันต่ำก็ได้แก่กรรมพันธุ์ อายุที่เพิ่มมากขึ้น การใช้ยาบางชนิดเช่นยาเบต้าบล็อกเกอร์ ยาแอลฟาบล็อกเกอร์ ยาลดความดันโลหิต และยาขับปัสสาวะ รวมไปถึงโรคหรือภาวะต่างๆ ที่มีผลต่อระดับความดันโลหิต เช่นการตั้งครรภ์ ภาวะการขาดน้ำ การป่วยติดเชื้อรุนแรง อาการแพ้รุนแรง โรคโลหิตจาง โรคหัวใจ โรคพาร์กินสัน ทีนี้มาถึงคำถามที่ว่า ความดันต่ำนั้นป้องกันและดูแลตนเองอย่างไร เมื่อพบว่าตนเองนั้นมีภาวะมีอาการของภาวะความดันต่ำ ผู้ป่วยควรหยุดกิจกรรมทุกอย่างที่กำลังทำอยู่ ให้นั่งพักหรือนอนลง ดื่มน้ำหรือเครื่องดื่มที่มีอิเล็กโทรไลต์เป็นส่วนประกอบอย่าง ไอออนริง หากเวียนศีรษะนั้นก็ให้นั่งลงแล้วก้มศีรษะไว้ระหว่างหัวเข่า เพื่อช่วยให้ความดันโลหิตกลับเป็นปกติ โดยอาการมักจะดีขึ้นภายในไม่กี่นาที นอกจากนั้นอาจจะปฏิบัติตามคำแนะนำต่อไปนี้ เพื่อป้องกันและดูแลตนเองจากอาการป่วยของภาวะความดันต่ำ ก็คือ หนึ่ง ค่อยๆลุกขึ้นยืน ควรลุกจากที่นั่งหรือลุกจากเตียงช้าๆ โดยเฉพาะเวลาตื่นนอนตอนเช้า หากกำลังนอนอยู่ผู้ป่วยอาจขยับเท้าขึ้นลงเพื่อช่วยการไหลเวียนโลหิต จากนั้นจึงค่อยๆลุกขึ้นช้าๆ อาจนั่งที่ขอบเตียงก่อนแล้วจึงค่อยยืนขึ้น ขั้นต่อไปก็คือ ผู้ป่วยอาจเคลื่อนไหวร่างกายเพื่อเพิ่มจังหวะการเต้นของหัวใจและการไหลเวียนโลหิตของร่างกายได้ เช่น ยืดเหยียดร่างกายบนเตียงก่อนลุกขึ้นยืน หรือหากกำลังนั่งอยู่และจะลุกขึ้นยืน ให้ไขว่ห้างสลับขาไปมาก่อนแล้วค่อยลุกขึ้น หลีกเลี่ยงการยืนเป็นเวลานาน การยืนเป็นเวลานานนั้นอาจทำให้เกิดภาวะความดันต่ำประเภทที่เกิดจากการยืนเป็นเวลานาน หรือความดันต่ำจากการสื่อสารที่ผิดพลาดระหว่างสมองและหัวใจ โดยเหตุนี้การหลีกเลี่ยงการยืนเป็นเวลานานจึงอาจช่วยป้องกันภาวะดังกล่าวได้ รับประทานอาหารปริมาณน้อยแต่บ่อยครั้ง การรับประทานอาหารในปริมาณน้อยแต่แบ่งเป็นหลายมื้อแทนการรับประทานอาหารปริมาณมากในครั้งเดียว อาจป้องกันความดันต่ำชนิดที่เกิดขึ้นหลังจากรับประทานอาหาร โดยการเอนตัวนอนหรือนั่งลงสักพักหลังรับประทานอาหาร อาจช่วยบรรเทาอาการลงได้ ขั้นต่อไปก็คือการดื่มน้ำในปริมาณที่เหมาะสม การดื่มน้ำในปริมาณที่เหมาะสมนั้นจะช่วยเพิ่มปริมาณของเหลวในร่างกาย และป้องกันการเกิดภาวะขาดน้ำที่เป็นอีกสาเหตุสำคัญของภาวะความดันต่ำ โดยภาวะขาดน้ำเกิดได้หลายสาเหตุ เช่น หนึ่ง การอยู่ในสภาพอากาศที่ร้อนจัด การดื่มน้ำน้อย การออกกำลังกายหนักหรือนานเกินไป การป่วยด้วยโรคติดเชื้อ อาการท้องเสียและอาการคลื่นไส้อาเจียน อีกทั้งการขาดน้ำนั้นยังทำให้ปวดศีรษะ รู้สึกอ่อนเพลียและไม่สดชื่น โดยเหตุนี้การดื่มน้ำในปริมาณที่เหมาะสมจึงช่วยเติมน้ำให้กับร่างกาย ช่วยให้ร่างกายทำงานได้ปกติ และลดความเสี่ยงของภาวะความดันต่ำ นอกจากน้ำเปล่าแล้ว อาจเลือกเครื่องดื่มในกลุ่มที่เรียกกันว่า ไอออนดริงก์ ซึ่ง ไอออนดริงก์เป็นเครื่องดื่มทางเลือกที่มีประจุจากอิเล็กโทรไลต์หรือแร่ธาตุที่ละลายในน้ำอย่างโซเดียม โพแทสเซียม แคลเซียม และแมกนีเซียมที่ช่วยให้ร่างกายดูดซึมน้ำได้ดีขึ้น โดยประจุจากอิเล็กโทรไลต์นั้นยังอาจช่วยให้เซลล์กักเก็บน้ำได้ดีขึ้นด้วย จึงอาจป้องกันและบรรเทาอาการขาดน้ำ ทั้งยังทำให้ร่างกายสดชื่น ไม่อ่อนเพลียจากการขาดน้ำได้อีกด้วย หลีกเลี่ยงคาเฟอีน คาเฟอีนนั้นเป็นสารที่อาจเพิ่มความของภาวะความดันต่ำได้ จึงควรหลีกเลี่ยงการบริโภคอาหาร หรือเครื่องดื่มที่มีคาเฟอีนเป็นส่วนประกอบ เช่น ชา กาแฟ และช็อกโกแลตเป็นต้น โดยเฉพาะในเวลากลางคืน งดหรือจำกัดปริมาณการดื่มแอลกอฮอล์ เครื่องดื่มแอลกอฮอล์ส่งผลต่อการทำงานของร่างกายหลายด้าน ทั้งยังนำไปสู่ภาวะขาดน้ำ ซึ่งเป็นสาเหตุหนึ่งของความดันโลหิตต่ำ จึงควรงดหรือจำกัดปริมาณการดื่มแอลกอฮอล์เพื่อป้องกันร่างกายขาดน้ำ สวมถุงน่องที่กระตุ้นการไหลเวียนโลหิต ถุงน่องชนิดนี้เป็นถุงน่องชนิดที่บีบรัดให้เกิดแรงดันบริเวณเท้า ขา และท้อง ซึ่งจะช่วยเพิ่มการไหลเวียนโลหิต และเพิ่มระดับความดันโลหิต แต่ถุงน่องชนิดนี้อาจจะไม่เหมาะกับผู้ป่วยทุกราย จึงควรขอคำแนะนำจากแพทย์ก่อนใช้งานเสมอ ดูแลตนเองแล้วอาการไม่ดีขึ้น ผู้ป่วยนั้นควรรีบไปพบแพทย์ โดยแพทย์นั้นมักจะรักษาตามสาเหตุที่ทำให้ความดันต่ำ เช่น ให้ยารักษาความดันต่ำ รักษาความดันโลหิตต่ำ เช่น ยาฟลูโดคอร์ติโซน ซึ่งจะช่วยเพิ่มปริมาณเลือดในร่างกาย มักใช้รักษาความดันต่ำที่เกิดจากการยืนหรือการเปลี่ยนท่าทาง และยามิโดริน ซึ่งจะช่วยเพิ่มความดันโลหิต ในกรณีที่ผู้ป่วยความดันต่ำเรื้อรังจากการยืนหรือการเปลี่ยนท่าทางรักษาโรคที่เป็นสาเหตุของความดันต่ำ เช่น หากความดันต่ำจากความผิดปกติของฮอร์โมน แพทย์อาจส่งตัวผู้ป่วยให้ผู้เชี่ยวชาญหรือนักวิทยาต่อมไร้ท่อ ซึ่งผู้ป่วยอาจได้รับการรักษาด้วยยาทดแทนฮอร์โมน ใช้ยาปฏิชีวนะเพื่อรักษาอาการติดเชื้อ หรือใช้ยารักษาการคลื่นไส้อาเจียนเป็นต้น หากแพทย์วินิจฉัยว่าความดันต่ำจากการใช้ยาบางชนิด แพทย์อาจปรับปริมาณยา หรือให้เปลี่ยนไปใช้ยาชนิดอื่นๆแทน และหากผู้ป่วยกำลังใช้ยาที่มีผลข้างเคียงทำให้ความดันต่ำ ควรตรวจวัดระดับความดันเป็นระยะ หรือไปพบแพทย์เพื่อปรึกษาเกี่ยวกับการใช้ยา นอกจากนี้แพทย์อาจแนะนำให้ผู้ป่วยเพิ่มระดับความดันโลหิตด้วยวิธีการดังต่อไปนี้ก็คือ หนึ่ง การควบคุมอาหาร โดยรับประทานอาหารน้อยลงกว่าปกติ และแบ่งเป็นหลายมื้อ จำกัดอาหารประเภทคาร์โบไฮเดรต ควรนั่งพักหลังรับประทานอาหาร และหลีกเลี่ยงการรับประทานยาลดความดันก่อนมื้ออาหาร สอง ก็คือรับประทานอาหารที่มีส่วนประกอบของเกลือ เพราะโซเดียมจะทำให้ความดันโลหิตเพิ่มสูงขึ้น แต่ควรได้รับคำแนะนำจากแพทย์เสมอ เนื่องจากอาหารที่มีเกลือมากเกินไปอาจไม่เหมาะกับผู้ป่วยบางประเภท ข้อที่สาม หากอยู่ในสภาพอากาศร้อน หรือป่วยด้วยการติดเชื้อไวรัส เช่น เป็นหวัดหรือไข้หวัด ให้ดื่มน้ำมากขึ้น เพื่อทดแทนน้ำที่เสียไปจากร่างกาย ออกกำลังกายอย่างเหมาะสมเป็นประจำ เพื่อช่วยกระตุ้นการไหลเวียนโลหิต ระมัดระวังเมื่อต้องเปลี่ยนอิริยาบถในท่าอื่น โดยเฉพาะขณะลุกขึ้นยืนจากท่านั่งหรือนอน หลีกเลี่ยงการยืนเป็นเวลานาน และหลีกเลี่ยงการยกของหนัก ขณะขับถ่ายไม่ควรที่จะเบ่งมากเกินไป ควรยกระดับศีรษะในขณะนอน อาจใช้ผ้าหนาหรือของแข็งวางใต้หมอน เพื่อช่วยให้ศีรษะสูงอยู่สูงกว่าปกติ ไม่ให้ร่างกายสัมผัสกับน้ำร้อนเป็นเวลานาน เช่น ไม่แช่น้ำร้อนหรือทำสปาเป็นเวลานาน หากรู้สึกเวียนศีรษะก็ให้นั่งลง และอาจเตรียมเก้าอี้แบบกันลื่นไว้ในห้องน้ำด้วย ขอบคุณ ที่มาแหล่งที่มาของข้อมูลจากเพจ เนื้องอกซีสต์มะเร็ง ธรรมชาติทางเลือก